โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท หรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางรัฐบาล หลายท่านยังคงใจตุ้มๆต่อมๆ สรุปแล้วโครงการนี้เดินหน้าต่อหรือไม่ ยังจะได้รับสิทธิ์ไหม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ในส่วนของเฟสที่ 3 และเฟสที่ 4 ค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง มีการออกมาให้ความคืบหน้านะคะในโครงการค่ะ ซึ่งในส่วนของเฟสที่ 3 นี้นะคะคุณผู้ชมไทม์ไลน์ยังคงเป็นไปตามเดิมค่ะ ทางรัฐบาลนะคะจะมีการแจกเงินในช่วงไตรมาส 2 หรือช่วงประมาณนะคะพฤษภาถึงมิถุนายนนี้ค่ะ โดยในขณะนี้โครงการมีการเตรียมความพร้อม มีความคืบหน้าตามลำดับค่ะ ซึ่งมีการประชุมนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสถาบันการเงินเพื่อหารือเรื่องการเชื่อมต่อระบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะโดยโครงการนี้ค่ะทางกระทรวงการคลังนะคะได้มีการส่งเรื่องให้สำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีแล้วเรียบร้อยค่ะ โดยการระบุวาระนะคะไม่ได้เป็นหน้าที่ของตนแต่คาดว่าอาจจะมีการนำเรื่องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านี้ค่ะคุณผู้ชม โดยโครงการนี้นะคะทุกอย่างเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ รัฐบาลนะคะได้มีการวางแผนกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งจะมีการแจกเงิน 10,000 บาทในส่วนของเฟสที่ 3 ให้กับประชาชนที่อายุ 16 ปีถึง 20 ปี จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟสที่ 3 นั่นเองค่ะ
ยืนยันเหมือนเดิมก็ยังอยู่ในกรอบเดิมเพิ่งจะมีการประชุมกันไปภายในก็ ทุกอย่างคืบหน้านะครับตอนนี้ก็รอการเชื่อมระบบกับทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆกับพวกสถาบันการเงิน เรียบร้อยแล้วครับกำลังทดสอบแล้วก็รอเชื่อมระบบคือมันต้องเปิดเวลาให้ ภาค เอกชนเนี่ยธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินต่างๆเข้ามาเชื่อมกับเราให้ครบถ้วน เร็วๆนี้ครับไม่ได้มีอะไรครับ ไอการบรรจุวาระครม.ไม่ใช่อำนาจผมตอบไม่ได้แต่ว่าเชื่อมันจ่อแล้วแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร
ในส่วนของโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทเฟสที่ 4 ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านยังคงสงสัยว่าโครงการนี้จะเดินหน้าต่อไหม จะได้รับเงินในช่วงไหน คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ขณะนี้ค่ะประชาชนนะคะที่อยู่ในกลุ่มถัดไป อายุตั้งแต่ 21 ปีถึง 59 ปีนั้น เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะก็น่าจะมีความชัดเจน คาดว่าไม่เกินไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ค่ะเนื่องจากทางรัฐบาลนะคะมีเม็ดเงินสำรองในโครงการ Digital Wallet เหลืออยู่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 แสนล้านบาทที่ผูกพันงบประมาณไว้นะคะ ซึ่งจะต้องมีการใช้งบประมาณนี้ค่ะภายในสิ้นเดือนกันยายน 2568 นี้ค่ะ ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นี้ค่ะ คุณผู้ชมจะมีวาระการประชุมของทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีการนำเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทเฟสที่ 3 เข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี เพื่อหาข้อสรุปนะคะ ถึงกรอบระยะเวลาการเริ่มดำเนินโครงการค่ะ หลังจากนี้ไปหากมีข้อมูลข่าวสารด้านใดเพิ่มเติม แอดมินจะนำมาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ